สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ PACATION Day Channel กันอีกครั้งนะคะ หลังจากคลิปก่อนหน้านู้นเคยรีวิวมอเตอร์สำหรับจักรเล็กหรือจักรหัวดำไปนะคะ ก็มีบางท่านได้ถามถึงวิธีการติดตั้งมอเตอร์กันเข้ามาค่ะ คลิปนี้ก็เลยจะมาเป็นคลิปสั้นๆสอนการติดตั้งมอเตอร์แบบง่ายๆกันค่ะ เอาละค่ะไม่รีรออะไรมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเราซื้อมอเตอร์สำหรับจักรหัวดำมา เราก็จะได้เป็นกล่องกระดาษรองเล็กๆ แบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะมีน็อตสายพาน ขาเหยียบ แล้วก็ตัวเครื่องมอเตอร์ค่ะ ก่อนจะเริ่มติดตั้งมาแอบดูจุดที่เราติดตัวมอเตอร์ไว้กับจักรกันค่ะ นั่นก็คือจุดนี้นั่นเอง ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าจักรจะมีช่องให้ใส่น็อตที่เขาให้มานะคะ ซึ่งเอาไว้ยึดติดกับตัวมอเตอร์ตรงส่วนนี้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยขอให้นำน็อตใส่เข้าไปในส่วนนี้ก่อนค่ะ จากนั้นนำน็อตมาขันเข้ากับตรงจุดเมื่อกี้ไม่ต้องแน่นมากนะคะ พอให้มอเตอร์ติดได้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอีกค่ะ จากนั้นให้ไปที่ล้อหมุนด้านข้างกันต่อค่ะ เครื่องจักรอันนี้จะเป็นล้อขนาดเล็กเลยสามารถใส่สายพานได้เลย แต่ถ้าของใครเป็นวงล้อใหญ่ให้มาขันน็อตเล็กๆอันนี้ก่อนนะคะ จากนั้นหมุนวงล้อเล็กออกมาค่ะ ระวังจานล็อกหล่นหายนะคะ หมุนวงล้อออกมาค่ะ ใส่สายพานที่วงล้อค่ะ วางลงไปที่ร่องนี้นะคะ ใส่ล้อกลับไปค่ะ ใส่จานล็อกให้ถูกนะคะ สังเกตว่าแง่งเขาจะกดลงค่ะ หมุนล้อเล็กให้แน่น จากนั้นใส่น็อตกลับที่ขันให้แน่นๆเลยค่ะ เกี่ยวสายพานไปที่หัวมอเตอร์ค่ะ จากนั้นเราจะคลายน็อตตรงนี้แล้วค่อยๆกดมอเตอร์ลงมาจนรู้สึกว่าสายพานตึงแล้วนะคะ ขันน็อตให้แน่นค่ะ ลองหมุนมือดู ล้อหมุนโอเคไหม โอเค จากนั้นนำขาเหยียบมาติดตั้งค่ะ สังเกตว่าร่องตรงหัวปลั๊กอันนี้กับร่องที่ช่องมอเตอร์จะตรงกันนะคะ ใส่ให้ตรงร่องเลยค่ะ ลอง test ดูว่าสายพานหมุนดีไหม ค่อยๆกดขาเหยียบดูนะคะ ถ้าในกรณีที่เราใส่สายพานไม่ตึงล้อจะหมุนฟรีเข็มจะไม่ขยับค่ะ หรือบางคนเย็บๆไปเดี๋ยวเข็มขยับบ้างไม่ขยับบ้าง ต้องไปกดมอเตอร์ลงเพื่อให้สายพานตึงนะคะ เทคนิคเวลาติดตั้งมอเตอร์เนี่ยคือใส่ให้หลวมๆก่อน แล้วค่อยทยอยกดลงมาเรื่อยๆจนสายพานตึงพอดีพอดี ซึ่งถ้ากดมากจนตึงเกินระวังสายพานจะหักนะคะ เพราะเขาเป็นพลาสติกค่ะ ระวังด้วยนะคะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วทำเองได้ง่ายมากๆเลยค่ะ หวังว่าทุกท่านจะสามารถติดตั้งมอเตอร์ได้สำเร็จสมดังใจนะคะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันมากๆเลยนะคะ เป็นปลื้มมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ